สวัสดีครับ แฟนคลับ Banana Clinic นะครับอันนี้เป็นเคสหลังเสริมเสร็จทันทีเลยนะครับของน้องเคนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Banana Clinic นะครับสาขาอมตะนครนะครับ ช่วงนี้เป็นเคสสุดท้ายของวันนี้นะครับ คุณหมอกล้วยนะครับเพิ่งทำเคสนี้เสร็จนะครับจะเห็นว่าหลังเสริมเสร็จทันทีนะครับจะไม่ได้เขียวช้ำเลยนะครับแล้วก็ จะรู้สึกว่าหน้าตาแตกต่างกว่าตอนแรกมากนะครับเดี๋ยวเรามาให้ สัมภาษณ์คนไข้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับน้องเคน
สวัสดีฮะ
เป็นไงบ้างครับเสริมจมูกกับคุณหมอกล้วยรู้สึกไงบ้าง
ก็
เจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่อะไรเลยฮะ
ไม่เจ็บไม่อะไรเลย
ครับผม
ชิวๆเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
คุณหมอกล้วยให้คำแนะนำก่อนทำไหมครับ
ให้ครับ
ปรึกษาทรงว่าอยากได้ทรงประมาณไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะแล้วมีรูปเตรียมให้คุณหมอดูด้วยไหมหรือว่าให้คุณหมอช่วยออกแบบให้
ให้คุณหมอช่วยออกแบบให้เลยครับ
ฮะเดี๋ยวเรามาสอบถามนิดนึงครับก่อนที่จะตัดสินใจมาเสริมจมูกที่ Banana Clinic นี่จริงๆนี่อยากจะ ทำจมูกมานานแล้วหรือยังครับ
ใช่ครับ
คือคิดมานานแล้วแล้วได้ดูมาหลาย คลินิกไหมครับกว่าจะตัดสินใจมาที่ Banana Clinic
ดูมาพอสมควรครับ
พอสมควรศึกษามาหลายคลินิกเลยใช่ไหมครับแล้วทำไมถึงถูกใจ Banana Clinic ถึงตัดสินใจมาทำที่นี่เอ่ย
น่าจะมีความเชื่อถือมากที่สุดครับ
คือปรึกษา
น่าจะปรึกษาแอดมินเพจ
รู้สึกมั่นใจใช่ไหมครับการให้ข้อมูลต่างๆเนาะ
ครับผม ใช่
แล้วจริงๆนี่รู้จักคุณหมอกล้วยมาก่อนไหมครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่รู้จักเลยเนาะแต่ว่าเข้ามาดูรีวิวต่างๆแล้วรู้สึกว่าโอเคใช่ไหมคืองานของเราก็จะเป็นลักษณะที่
ครับ
เสริมแล้วก็จะไม่มีรอยเขียวช้ำนะครับแล้วก็คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะชอบเพราะว่าทรงออกมาเป็นธรรมชาตินะครับ ทำไมถึงว่าเคสนี้ถึงแตกต่างกับ before กับ after มากนะครับเดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกันเลยนะครับขออนุญาตน้องเคนแล้วนะครับน้องเคนอยู่แถวบ้านบึงใช่ไหมวันนี้ก็หน้าหล่อเหมือนหนุ่มกรุงเทพเลยนะครับแน่เราเห็นชัดๆนะครับว่านี่น้องเคนเดี๋ยวกันนะครับ นี่คือหน้า before นะครับจะเห็นว่าโครงหน้า น้องเคนเนี่ยก็ จะมองหน้าตรงจะไม่เห็นมิติหน้านะครับแล้วก็ปลายจมูกจะเนื้อเยอะแล้วก็หน้าผาก สูงนะครับแล้วก็มีรอยเว้า ค่อนข้างเยอะนะครับด้านข้าง แล้วมาดูตอนหลังทำเสร็จทันทีครับ รอยเว้านี่ก็หายไปนะครับทำให้ดูเติมเต็มมากขึ้นแล้วก็จะดูเข้มกว่า ก่อนทำด้วยนะครับ จะเห็นว่า ดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะครับ นี้เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ ปลายจมูกก็มาเดี๋ยวขออนุญาตเงยหน้านิดนึงครับ ปีกจมูกก็จะหุบลงระดับหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้จะมีอาการบวมฝั่งเปิดแผลนะครับ เดี๋ยวพอมันเข้าที่ปุ๊บก็จะเท่ากันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลังจากทำไปก็แนะนำให้ประคบเย็นเยอะๆนะครับบริเวณข้างๆจมูกนะครับเพราะมันจะบวมมันพรุ่งนี้แล้วก็ ระหว่างคิ้วก็จะค่อยๆยุบลงนะครับตามลำดับก็ประมาณสักวันที่15ก็จะแห้งลงนะครับ นี่ โอเคมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจเสริมจมูกที่ Banana Clinic บ้างครับ
ก็แนะนำครับหมอมือเบาครับให้คำปรึกษาดีครับ
สบายใจได้เลยเนาะ
สบายใจได้เลยครับ
โอเค งั้นฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับตอนนี้ทาง Banana Clinic นะครับถ้าใครตัดสินใจมาเสริมจมูกที่ Banana Clinic ช่วง นี้นะครับเราก็จะมีวิตามินผิวมอบให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เลือกทำ จมูกเกรดแพลตินัมนะครับก็จะมีวิตามินผิวมอบให้ด้วยแล้วก็แถมหมอนแถมเจลนะครับสำหรับคนที่ต้องการ โปรโมชั่นนี้ก็สามารถ แคปและก็ส่งมาให้ทาง แอดมินได้นะครับแคป ไลฟ์สดนี้เลยได้เลยนะครับโอเคงั้นขอบคุณมากนะครับน้องเคนสวัสดีครับ
ครับ